เรามาดูวิธีการแก้ปัญหามือถือเชื่อม Wi-Fi ได้ปกติแต่อินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้ อันนี้จะลองทดสอบที่ YouTube นะครับ ไม่สามารถเล่นได้ จะมีวิธีแก้ ด้วยการ 2 วิธี วิธีแรกให้ไปที่การ ตั้งค่า Wi-Fi ครับ เข้าไปที่ Wi-Fi ที่เรากำลังเชื่อมต่อ ให้มาที่การตั้งค่า IP ให้เลือกที่คงที่ หลังจากนั้น ให้ดูที่ช่อง DNS 1 ให้ลบ ออกทั้งหมดแล้วแก้เป็น 8.8.8.8 และช่อง DNS 2 ให้แก้เป็น 8.8.8.4 หลังจากนั้นให้บันทึกนะครับ ใน โทรศัพท์ผมบันทึกไม่ได้ก็จะใช้การแบ็กกลับ หลังจากนั้นให้ไปที่ YouTube อีกครั้ง ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ เรามาดูวิธีที่ 2 ให้ไปที่ การตั้งค่าของ โทรศัพท์ของเรา เลื่อนลงไปดูที่ช่องตั้งค่าเพิ่มเติม ดูที่ช่องวันที่ ดูที่ช่องวันและเวลา หลังจากนั้นให้ ปกติช่องรูปแบบ ช่องรูปแบบ 24 ชั่วโมง และเวลาที่จัดเตรียมเครือข่าย 2 ช่องนี้จะเปิดนะครับ แต่ ให้มาสังเกตตรง การตั้งเวลา ตรงช่องตั้งเวลาปกติ ตรงนี้จะต้องเป็นวันที่ แล้วก็ปี ปัจจุบัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 7 มกราคม 2021 แต่ในเครื่องนี้เป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2019 ให้เรามาแก้ให้เป็นวันที่ปัจจุบันครับ วันนี้มันเป็นวันที่ 7 มกรา ครับ เมื่อได้แล้วให้กด เปิด ในช่องของเวลาไม่ต้องสนใจนะครับ เวลานี้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้เป็นวันที่และปีปัจจุบัน แล้วก็กดเปิดตรงเวลาที่จัดเตรียมเครือข่าย เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้กลับไปที่ YouTube ครับ ตอนนี้ เห็นว่าเล่นได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ทำได้แล้วก็ ฝากกดไลค์และกดแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ